พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามิ นาสังสิโม พระมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ พระมาจะ
มาสุงค่ะ
อา ภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภ
มาสุงค่ะ
วันตุเม มิเตพาหุหะติ
มาสุงค่ะ
สุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิโย
มาสุงค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ชมยินกูก็กูก้นค่ะเมื่อในเตียว
สวาโหม
หกข้อ อย่าไปเฮ็ดจังไหน
เพ่งเพ่งพาพา
หกข้ออันคาติลาดนะอย่าไปเฮ็ดจังไหน
สัมปติฉามิ นาสัง
เพราะว่า
พระมาจะ
สู่เจ้าทอม อันคาลาดใน อย่าไปเฮ็ดจังไหนไหนไหน
พระมาจะ
ถ่อมจำด้วยค่ะ มันเตมีกาขันขึ้นมากำเดียวค่ะ
ตุเม
อย่าไปเฮ็ดจังไหน
หาลาโภภวัน
คนเฮากูก็คนยิงก็เยอะคนใจก็เยอะอย่าไปเฮ็ดจังไหน อย่าไปเฮ็ดจังไหน
อะอุนะโมพุทธายะ
คนยิงก็เยอะคนใจก็เยอะอย่าไปเฮ็ดจังไหน
โคนายัง
ในหกข้อค่ะ
อาสีวิระทาสา
ข้อที่หนึ่ง
อิโย
ข้อที่หนึ่งค่ะเฮาคาใน กำนำในใกล้เลย หันก้นว่า
ติฉามิ เพ่งเพ่ง
คอยเปิ้น เสตัวเก่า แล้วก็ยุกยองเปิ้น
นาสังสิโม
เสตัวเก่า เต็กเตียงตัวเก่าว่าเจ้าเก่าใน ผ่านนะ เจ้าเก่าในอำมักมีเจ้าเก่าใน ปิญญาอำเยอะ เจ้าเก่าในเงินคำน้ำเจ้าเก่าใน ตั้งหุ่มน้ำ เจ้าเก่าใน อำเป็นคนมีจังเปิ้น เจ้าเก่าในอำหังดี ลองเจอในใน อำดีวาลาลา เพราะว่า ပေႃးသူၸဝ်ႈเซตัวเก่าပေႃးသူၸဝ်ႈเนตัวเก่าเนี่ยพาลาลาซ้ำเตมายุกยองสู่เจ้าพาลาลาซ้ำเตมาปันแห้งสู่เจ้าตัวเจ้าเก่าขึ้นเซตัวเจ้าเก่าตัวเจ้าเก่าขึ้นถังเล็กตัวเจ้าเก่าตัวเจ้าเก่าขึ้นเนตัวเจ้าเก่าในอำดีเฮดละละอำดีว่าละละ
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตปาตุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระ
พอเฮาพอเฮาเป็นคนเซตัวเก่าเนตัวเก่าเต็กเต็งตัวเก่าในเฮาเต็มฮัดกว่าจู้เปิ้นเฮาเต็มฮัดกว่าจู้สัตเทเฮาเต็มฮัดกว่าจู้ก้นหลงเฮาเต็มฮัดกว่าจู้ก้นมีก็เปิ้ว่าเฮาทางเล็กตัวเก่าขึ้นน่ะนะว่าเฮาเนี่ยมันใจก้นมีอาสร้างเฮามันเป็นกันใช่ไหมเฮาเป็นคนทางเล็กตัวเก่าเจ้าในในมันดีเฮ็ดละละ
พระลายันติ รัมมา มหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวัน
พอเฮาไว้กาขันตัวเก่าเฮาก็เป็นก้นเหมือนเปิ้นพอเฮาหมอไว้กาขันตัวเก่าเฮาก็มีออกหอเหมือนเปิ้นเฮาก็มีญาณปัญญาเหมือนเปิ้นพอเฮาหมอไว้กาขันตัวเก่าเฮาก็แก้เป็นเปิ้นเปิ้นแก้อะไรกะหือเฮาก็แก้อะไรกันนั่นเปิ้นกว่าอะไรถึงกะหือเฮาก็กว่าอะไรถึงกันนั่นเปิ้นเฮ็ดอะไรกะหือเฮาก็เฮ็ดอะไรกันนั่นเฮาอย่าไปทางเรียกตัวเก่าอย่าไปเซตัวเก่าอย่าไปเนตัวเก่าเฮาหลู่ได้หมอปันแห้งเจ้าเก่าหลู่ได้หมอปันแห้งตัวเจ้าเก่าปันแห้งเจ้าเจ้าเก่าเฮาหลู่หมอปันแห้งออกออดญาณปัญญาเจ้าเก่าในเฮามันวนไหลเจนจ้าไหลเจอป่องเจอแรงฮัดฮัดหันหันมีเจอฮัดหันฮัดลาดฮัดเฮ็ดฮัดกุมเมียวเมียวฮัดกว่าฮัดไปฮัดขึงฮัดปองนองนาการเจ้า เก่าหนังหือเจ้าเก่า ปอเต ไลหู้ตั้งหู้นำน้ำ อ่าไลปีญาน้ำน้ำ ไลมี น้ำกัดน้ำน้ำนั่น เฮาหลบหมอยุกยองเจ้าเก่าและปันแห้งเจ้าเก่า ตูเฮาใจเฮานี่ เฮาเป็นเจ้าของเออ มาโหใจเฮานี่เฮาเป็นเจ้าของเออ เฮาบ่โลกับปันเผอ อำโลปันอำโลปันเปิ้นมา อยู่ในก็โหเฮาหรอ นะ ในข้อที่หนึ่ง อย่าไปถังเลขตัวเก่า อย่าไปเนตัวเก่าอย่าไปเช่ตัวเก่า นะในข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สอง ข้อที่สอง ข้อที่สองว่า เฮาโหลลุ่มลา ป้ายอยู่ดีเจ้าเก่า เฮาโหลลุ่มลาตัวคิงเจ้าเก่า เฮาโหลลุ่มลาลองมดเฉอเจ้าเก่า เฮาโหลลุ่มลา ผางหาง ตั้งหางดีเจ้าเก่า นุ่งเสื้อ อันมดเฉอ อาบน้ำสีสเปีย สระผม อ่า สระผมในห้อง อ่า วีโหนะ สุกโหสีโห สุกนาล่างนา แล้วก็ใส่เสื้อโค เข้มเข้ม ด้วยด้วยหมันจำ ยักหมันจำด้วยหางเจ้าเก่า ลุ่มลาตั้งหางดีเจ้าเก่า ลุ่มลาไว้ป้ายอยู่ดีเจ้าเก่า ลุ่มลาไว้ ลองมดเฉอ เจ้าเก่า พังหางเจ้าเก่าในเจ้าเก่า หลู่ไลลุ่มลามันกูวันกูวัน เมืองแรงต่อรับสิ่ง หลู่ไลยักหมันจำหลู่ไลลุ่มลา หลู่ไลตุ้ย ป้ายอยู่ดีเจ้าเก่า ลองมดเฉอเจ้าเก่า ลองพังหางเจ้าเก่า เฮาหลู่ตุ้ยแต่เส เพราะเจ้าเก่าอ่ำตุ้ยเผาดีมาตุ้ยปันเฮา เพราะเจ้าเก่าอ่ำเฮ็ดลองมดเฉอเผาดีมาเฮ็ดปันเฮา เพราะเจ้าเก่า อ่ำกินดี อาหารอาหารละ เจ้าเก่าเฮฮือเตอยู่ลีเตมีแห้งไรละ นังฮือเตอยู่ลีเตมีแห้งเนี่ยเจ้าเก่าโลหมอฮักป้าอยู่ลี อันใดลีก็โลกิน อันใดลีก็โลกิน กินอันดีลี กินเมียวอันมีแห้ง แล้วก็ลุ่มลาโตให้อยู่ลีกินหวานและให้มีลองมดเฉย ให้พังหางเฮาเนี่ยด้วยเมื่อไรก็ ให้เป็นหางเฮาตาเส อย่าไปปัน อย่าไปปล่อยโต ใครเป็นหือก็เป็นโคใครยอกก็ยอก คนหกใครยุงก็ยุง อ่า เอียงก็ใครใครใครก็ใคร อย่าไปปล่อยตัวให้นั้นพอปล่อยตัวให้นั้นเนี่ย ก็เปิดเจ้าเก่าปล่อยแปดมันน่ะตัวเข่งเจ้าเก่าเนี่ยเพราะเจ้าเก่าอำลุ่มล่าเนี่ย เปิ้นหื้อมาลุ่มล่าปันหลาตัวเจ้าเก่า นะ เปิ้นเฮ็ดหือติมาลุ่มล่าปันละเจ้าเก่าในเออโหลเปลี่ยนก้นลุ่มล่าตัวเจ้าเก่าขึ้น ป้ายอยู่ลีก็เฮาแคม ห่างผางก็เฮาหมดเฉย เอ็นแห้งก็เฮามี ก็เพราะฉะนั้นตัวเจ้าเก่าโหลขึ้นลุ่มล่าพังห่างเจ้าเก่าแล ลองหมดเฉยเจ้าเก่าป้ายอยู่ที่เจ้าเก่าเนี่ยเจ้าเก่าโหลลุ่มล่าเออ ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สาม อย่าเปปันก็หัก เป้กิน ลา เจ้า นะอย่าไปปันละละ ก็หักเขาใน เขาหักมันมันหักเขาเลยเขาเอากันดู เพราะเอากันมาเนี่ยมันมา เป้กินเขา ลาเขาเจ้าเขา พอเขายอมมันนะพอเขายอมมันเนี่ย มันเตวางคับเต็กเต็ง จัดปานเขาเนี่ย เลยอยู่ในอำนาจมันน่ะอยู่ในอาณามันน่ะ พอเป็นเจ้านั้นพอหึงมาเนี่ยเฮาเนี่ยเหมือนหนังก้นเงือ เตะสังกมจังเฮ็ดเฮมีย เตะสังกงเงือเป็นหมดอ่ะ ก็เปือเฮาเอาใจเฮาเนี่ย กาปันก็หักเฮา ควบคุมไว้ ก็เพราะฉะนั้นก้นหักกันเนี่ย สองก็ เป็นว่าสองตับจังก้อยเป็นห้วย นะสองตับจังก้อยเป็นห้วย สองก็มาป้องกันจังก้อยเป็นนาเฮิน อำโลเต็กเดงกัน อำโลเป้กินกัน อำโลลากันอำโลท่ากัน อุบกันดีลี ภายไรก็เยอะคนยิงก็เยอะคนใจก็เยอะ อย่าไปยอม ปันก็หัก ยอบจอก เอาอำนาจ เป้กิน ภาวะจัดปันเจ้าเก่าเตอำจางโต้งอะไรอะพอหึงมา กำในเพราะว่าตูมจางโต้งใจก็มีแห้งเพราะใจมีแห้งปิญญาก็โตตอนปิญญามโตตอนออกออกก็เหตุการณ์ เพราะออกออกเหตุการณ์พอหึงมามันเดว่าอีสังก็มอเฮ็ด อีหังก็เป็นเกากูเมียว เฮ็ดสังก็เป็น มันได้ลาดกามขอในออกมาพอหึงมา ก็เปือเฮาปล่อยอาข้างก็เปือเฮาปันอาข้าง ก็หักเขา เต็กเต็งเฮานำหนาอาลาแหละเฮาเป็นคนเงือ อย่าไปเฮ็ดจังไหน คนเฮาใน อักขว้างเผอ อักขว้างมันเป็นกันนะ สิทธิ ยิงสิทธิใจเป็นกันนะ สุนสุน อักขวางอาเยงเป็นกันนะคนสองก้อนเนี่ย คนยิงก็ทางห้างอุบทางห้างลาดทางห้างเฮ็ดไร คนใจทางห้างอุบทางห้างลาดทางห้างเฮ็ดไร หลอดหลอดแล้วแล้ว จังในจังก้อย ออกอ๋อเขาในออกอ๋อปิญญาเขาในมันตี ป่องแจงแรงเจอหมอปกปองนาเฮิน หมอขึงปองรองการมักมี หมออุปเปิงนาเฮินหมอวางแผน นาเฮิน นะ เพราะว่า มีลองเพ่งเป้งกัน อ่ำเป้กินกันอ่ำลากันอ่ำท่ากัน เขาอ่ำเป้กินเมื่อเมื่ออ่ำเป้กินเขาเนี่ยอ้ออเนี่ยมันเหตุการณ์เนอะ ก้อยกะพอเปิ้นเป้กินเนี่ยมันเหตุการณ์มันกลุ่มว่น นะมันกลุ่มว่น ว่นเหเจนจ้าเหเจอลำเหเจอเรียกเหว่นเหเจนจ้าเหเจอลำเหเจอเรียกเหว่นเหเจนจ้านำเจอลำเจอเรียกเฮ็ดไหนหึงมาเนี่ย ในอ้ออเนี่ย มันตังกับเหมือนจังไขมันหมูนั่นน่ะ ตังหูจักไหนมันหมูป้องตังอะไรกินได้มันหมูเนี่ย พอแต่กินลูกกระตังไผ่ให้เลือดๆเป็นน้ำมัน <laughs> ว่าเป็นน้ำมันของก็เอาโคกเข้ากินอะไร ออกออกก้นก็เหมือนกันอ่ะ ป้อมไรเหตุการณ์ป้อหึงมาเนี่ยมันเหตุทางอ่ะ มันติด ตังไปละป้องตังเอาเหมือนเนื้อตุงอ่ะใช่ เพราะเหมือนเนื้อตุงในมันเหตุการณ์บรรเทาอ่ะ เพราะออมเหตุการณ์ปในก้นในมันว่นทางก้อมปอง เจนจ้าหังก้อมปอง นะ เพราะเขา เข้าเจอป่องเจอแรงเนี่ยเขาอ่ำหลูเต็กเตียงกัน เขาหลูไว้เป้งกันเฉยแหละอุบกัน อุบเย้าก็เย้าน่ะเพราะอุบเย้าก็เย้าอย่าไปไว้น้ำกันเนื้อเจอกันเนาะ เพราะลาดเย้าก็เย้าอย่าไปไว้น้ำกันเนื้อเจอกันเนาะ ก้นเขาขาใน สองปอสองเมมาพบกันเลยว่ามีปารมีตีกันมีกุศลตีกันจังไรมาเป็น กู ภาวะห่มกัน จัดปานห่มกันเป็นนาเฮิรนห่มกันค่ะอ๋อ ก็เพราะฉะนั้นแหละ คนยิงก็หลบเป้กินคนใจ คนใจก็หลบเป้กินไม่ยิง มีสิทธิเป้งกันมีอควางอาเยเป้งกัน มีสุนไรเป้งเป้งเป้งกันค่ะ ก็เพราะฉะนั้นแหละเพราะเขาเขาขึ้นใหญ่มาสูง เพราะเขา นาเฮิรนขึ้นใหญ่เนี่ยอย่าไปเต็กเตียงกัน พาเราเต็กกินพาเราเป้กินพาอะไรก็มเหล นั่น อย่าไปเฮ็ดจังไหน ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่สี่เนี่ย พอมีลองเต็กเตียงกันหึงปียาวเข้าหึงเอาเนี่ย เพราะว่าเมยิงเนี่ยเป้กินก้นใจ ก้นใจเนี่ย ไล อันนา คนยิงอ่ำฮัดเฮ็ดสังพอเปิ้นมาตึงปางก็มันก็ฮัดเออมันก็ว่าเออเปิ้ถามเมลูกอ่อนก่อนเพราะเหตุการณ์สังก็เออเปิ้ถามเมลูกอ่อนก่อนพอหึงมาเนี่ยคนใจคนนั้นเนี่ยอำนาจก็มีปารามีก็มีพุงตังโคก็มีอ้อจาก็มีอยู่กว่าวันวันอยู่กว่าวันวันพอมันติเฮ็ดสังไหนมันวนถึงเมงกูเมเกาหลากูเมเกาท่ากูเมเกาเจอเล็กกูเมเกาเจอลำกูเมเกาป้องกูเมเกาพร้อมกูตะกะกูในมาใส่ไว้แล้วก็โหหมดอ่ะเพราะเป็นเจ้าไหนไหนเปิ้นห้องว่าคนตายทั้งเป็นว่านั่นคนตายรีบว่านั่นคนตายทั้งเป็นเพราะว่าตายทั้งเป็นในเปิ้นห้องคนตายรีบเออเพราะตายรีบในมันหือในตอติดเป็นก้นเหี่ยวต้งยอกต้งยอกเนี่ยอ่ำจังเฮ็ดสังให้เมียวในภาวะมันเนี่ยกำในมียิงมันก็ซ้ำปันเฮ็ดสังเปิ้นห้องว่าตาวันตั้งนาเนี่ยแต่เป็นจังหือในมันดาดละเอียดอะตาวันตั้งนาเนี่ยกำไทยเปิ้นว่าอนาคตอนาคตเตเฮ็ดเฮามักมีขึ้นใหญ่หรือในเออปีนี้หามีเงินแสนปีนี้มาเฮามีสามแสนปีนี้เฮากล้าขายเมียวในเฮากล้าซุ่มมือเมียวในกล้าก็ซุ่มเมียวในกล้าก็ซุ่มซุ่มก็เฮ็ดแทงกะพอเมียวในไปเมียดเฮ็ดแทงเมียวพอเฮ็ดในไปเมียนเฮ็ดแทงเมียวมันได้เมียดมาเออเนี่ยว่าพวกคนนั้นมีอนาคตในเตวนได้จังได๋พวกคนที่อ่ำมีอนาคตนี่มันวนสังอ่ะไล่กินข้าวอยู่วันวันไล่กินน้ำกินข้าวต้งยอกยอกอยู่วันวันพอเป็นเจ้านั้นมาเปิ้นก็ซ้ำถังเลขเปิ้นซ้ำก่อยเมว่าหือก่อยว่าแทงกามมันเมื่อไกลว่าอีสังก็มอให้เมียวแค่สังก็เป็นให้เมียวป้อมป้าก็เมียวเจ้าในในเงาหักมันวางแผนมาลองเป้กินกันนะก็เปิดเป้กินกันก็เปิดเต็กเตียงกันนะแต่ภายหนึ่งในซ้ำยอมปันเจอหลีเจอเงินเจอคำให้ยอมปันที่น่ะยอมปันนี่อ่ะก็ยอมละเขาเป็นคนใจเขายอมมันเนี่ยไม่เก่าลงใครไหวก็ว่าใครหลาก็ละใครท่าก็ท่ายอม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 พอหึงมาเนี่ยคนห้องว่ามีมีมีตีมุมมองสังอ่ะเพราะมีตีมุมมองสังเนี่ยเขาซ้ำอิ่มเขาเบื่อเขาแทงอินเขาซ้ำแปดเท่าอ่ะเป็นเจ้าแน่ก็เพราะฉะนั้นอย่าไปเฮ็ดจังไหนนะอย่าไปเฮ็ดจังไหนละละ ข้อความสี่ข้อ อย่าไปเฮ็ดจังไหนนะเมื่อไหร่เอามาปันสติกัน ข้อที่หนึ่ง เฮาไว้กาขันเจ้าเก่า อย่าไปทางเรียกตัวเก่าละละ ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะ เฮายุ่มยำตัวเก่า เฮาหักตัวเก่า เฮามันเจอ เนื้อน้ำกัดเจ้าเก่า ใช่ได้เปิ้นเฮ็ดหือเฮาเฮ็ดนั้นเปิ้นกว่าถึงก็เลยเฮาก็กว่าถึงเลย เปิ้นขึ้น ถึงเลยเลยเฮาก็ขึ้นถึงเลย เฮาก็เป็นก้นเขาก็เป็นก้น ข้อที่หนึ่งเนี่ยเฮา ไว้กาขันเจ้าเก่า นะเฮาไว้กาขันเจ้าเก่า อำโลเป้กินเปิ้นเปิ้นก็อำโลเป้กินเฮา ในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เฮาหมอลุ่มลาไปอยู่ลี ตัวเก่า ลุ่มลาห่างผังเจ้าเก่าเฮาห่างลีตาเส ลุ่มลาลองมดเฉยเจ้าเก่าเฮามดเฉยตาเสในข้อที่สอง ข้อที่สาม อย่าไปปันก็หักเป้กินเฮา นะ ข้อที่สามเนี่ยอย่าไปย่อม ปัน ก็หักเป้กินเฮา ไม่ยิงเป้คนใจก็ลีคนใจเป้ไม่ยิงก็อำลี มันหลบเป้กินกันอ่ะ นะ ข้อที่สามเนี่ยว่า อย่าไปปันก็หักเป้กินเฮา คำในข้อที่สี่
ลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
ปออำมี
ติ พุทธมะอะ
ตั้งมุงมอง นะป้อมมีตั้งมุงมอง วันตั้งนาเนี่ย เหมือนหนังก้นตายลิบ นะ ตั้งมุงมองอันว่านั้นว่า แทงห้าปีเนี่ยเขาได้เป็น ก้นมีเออแทงห้าปีเนี่ยเขาได้ เป็นก้นมักก้นมีแทงสามปีเนี่ยเขาได้เฮ็ดเฮินแทงสองปีเนี่ยเขาได้ซื้อกา ปีที่มาเขาได้ เฮ็ดตั้งกาตั้งขาย วางแผนไว้ ปีหนึ่งมองก็เฮ็ดทั้งปีสองปีมองเฮ็ดสามปี เฮ็ดเมียวนั่นไปอองเฮ็ดทางเมียวเฮ็ดสองเมียวมองเฮ็ดสามเมียว การมักมีเนี่ยมันจะว่าเฮ็ดเอาออกงำเดียวก็นับตองก็ ซ้ำไปว่าซุ่มกะไกก็อย่าอย่าไปพิษกันอย่าไปม้อกัน คัดใจเฮ็ดกว่าติ๊กๆเมียวหนึ่งไปแม่นเฮ็ดทางเมียวหนึ่งเมียวหนึ่งไปอองเฮ็ดทางเมียวหนึ่งมันตื้นอ่อง นะการมักมีเนี่ย ใครซุ่มก็ซุ่มใครแมดก็แมดเฮ็ดติ๊กๆอย่าไปกึดอย่าไปปอเฮ็ดกว่าติ๊กๆ นะเพราะเหตุการณ์บักมีเนี่ย มันแต่ไรใจเย็นๆเฮ็ดกว่าติ๊กติ๊กมันเป็นที่อ่องปานนะก็เพราะฉะนั้นเปิ้นว่าตาวันตั้งนามีตีมุงมองเพราะคำไทยในเปิ้นว่าอนาคตนะว่าอนาคตมีความหวังนะว่า <laughs> มีความหวังก็ตั้งมุงมองมีตั้งหน้านะเหมือนเขาผูกเข้าได้เขาผูกเข้าเฮ็ดหน้าเนี่ยเออพอถึงเดือนเดมาเนี่ยเขาจะได้เข้าในนั้นน่ะเปิ้นมุงมองไว้มือตึกไถมือตึกซ้อมมือตึกอยู่ในกลุ่มในอุ้งเนี่ยเฮ็ดไว้ในไปไล่สังในเปิ้นมุงมองไว้น่ะมุงมองว่าเออพอถึงเดือนสามเดือนสี่เนี่ยเขาจะได้เข้าอ่ะเดือนกำเดือนสามเดือนสี่เขาจะได้เข้าเข้าหน้าแต่ถึงอ่ะเนี่ยนั่นน่ะเปิ้นห้องว่าตั้งมุงมองตั้งหน้าคนเฮาในหรือมีกูก็ตั้งมุงมองเนี่ยนะคนเฮาหรือได้มีกูก็ตั้งมุงมองเนี่ยนะนั่นน่ะข้อที่สี่ในโหลไลมีตั้งมุงมองวันตั้งหน้าโหลไลมีไว้โหลไลมีตั้งมุงมองวันตั้งหน้าป้อมมีตั้งมุงมองสั่งปะไหนป้อมมีการวางแผนให้เมียวป้อมปกป้องให้เมียวป้อมเฮ็ดสั่งให้เมียวก็เปิ้นฮ้องว่าคนตายลิบก็เพราะฉะนั้นแหละอย่าไปเฮ็ดจังไหนอันว่านั้นสี่ข้อนั้นมีกันไหนครับกำในลาดเนครูสอนนะเมื่อเมื่อขันหนุ่มนะครับเป็นครูสอนข้าวตั้งสิบปีไปเลยเงินหนึ่งเหรียญสามพันหกเงินไทยก็ในจู้ไว้เงินอ่ะจู้ไว้เงินแต่ก็อันเฮาอยู่จอมกันในมีคนชาวเอ็ดก็แต่มาเฮ็ดการมักมีที่เมืองไทยเนี่ยพอมาไหลเงินมาเนี่ยเฮ็ดสังก็ซุ่มหมดอ่ะเฮ็ดสังก็เชงหมดอ่ะกันในกะกูบนมาแทงอ่ะกะกูบนมาเฮ็ดแทงซุ่มแทงกันในมันตึงปังเมงว่าอ่ะเฮาเฮ็ดสังกองซุ่มติ๊กๆมันไปเมียนเมียวมันอ่ะเฮาเตะสังหลักกันในนะเมมันก็ว่าเออวนปองเอาว่าการหนังอาถางในเฮ็ดบ่หลายเมียวอ่ะมันออกให้เมียวซุ่มติ๊กๆชูเจนจ้าอะไรสังก็สู่เฮ็ดละตาหน้าเฮือนเฮาแต่ได้กินได้ย่ำกะตั้งนานนั่นกันในโผมันเนี่ยกันโตกะกันโตกันโตศีลกันโตธรรมกันโตเจ้าเขากันโตหูเงินหูคำน่ะที่คาลาดเนี่ยกันโตค่ะกันในโผมันในให้หือเนี่ยเนี่ยโผในกว่าซื้ออุ้มอุ้มอุ้มลินยาใหญ่เนี่ยเพราะเปิ้นที่เมืองใต้เนี่ยเปิ้นฮ้องว่าอุ้มเมืองกึ่งเนาะอุ้มลินเนี่ยอารมณ์มันใหญ่นะอุ้มมันเป็นเสนน้ำนั่นน่ะมันก็ซื้อมาอันค่ะ มันก็ซื้อมาอุ้มดินอันเฮียก็มันก็ซื้อปลาลูกมาเศร้าโตค่ะเอาปลาลูกมาเศร้าโตเฮียก็มาใส่กี้ดียางใส่มาพิษใส่เกลือใส่มาพิษใส่เครื่องเจเจเฮียก็หอยจอมพังอุ้มนั่นหอยเต็มหมดกำแนมเอาถ่านหมักขามค่ะต้นต้นไม่หมักขามเนี่ยต้นไม่หมักขามเนี่ยเป็นเป็นเผาเอาถ่านค่ะเนาะพอเป็นไม้ต่างเมียวเนี่ยถ่านมันเฮ็ดให้ปลาล้ำเฮ็ดให้ปลาเหม็นมันหวานแล้วก็ปลาเนี่ยติดลำพืชๆเถอะว่าเป็นถ่านต่างเมียวพอเป็นถ่านหมักแก้งเนี่ยต้นไม่หมักแก้งเนี่ยถ่านไม่หมักแก้งเนี่ยพอเอามาใส่เฮ็ดถ่านเนี่ยก้อนมันก็มีลำก็ลำก็มันก็เอาถ่านหมักแก้งเนี่ยมาใส่ในเตาไฟอ่านั่นเป็นห้องเตาไฟเนาะที่เป็นใส่ถ่านนั่นนะใส่ไม่ไม่แล้วก็ตอดตรงกับเนื้อเนื้ออุ่มลงนั่นน่ะพอตอดลงเนื้ออุ่มลงแล้วก็เอาอันผ้าห่มมาปิกไว้นะกันในปองสุกเอาเนี่ยมันก็ว่าเฮาค้าขายปลาลูกยางพอเราแค่กินก็มีใครเอาเมื่อไหร่เนี่ยมันก็รัดจังเนี่ยเผยมาของรัดจังนั้นกำในเมมันในซ้ำหนึ่งข้าวเหนียวไว้หนึ่งข้าวเหนียวไว้นำนำเหี่ยวก็วางขายจนคนมาซื้อได้วันที่หนึ่งในอาแมทไหลมาเหงหาปากเขาอะคนมาซื้อขนะเผาก็มาซื้อเผาก็มาซื้อมันก็ว่าอ้าวโลหลากหลายแกเมื่อกูปอกในเฮ็ดการค้าขายต่างเมียวในมันอองปุ๊บมาเฮ็ดปลาลูกยางในซ้ำขายลีว่าขายลีดาเนี่ยว่าว่าดังเมงเออป้นป้องขายลีก็กามาแทงอันเนี่ยเมื่อเตจ้างเช้าตัวเนาะกำในกามาห้าสิบตัวมายางเสียงหมดค่ะเปิ้นได้เข้าแถวกันในชื่อตั้งเข้าเหนียวให้ตั้งปลาลูกยางนั่นก็ในเมื่อเหลียวในอุ้มอุ้มจังนั้นอันคาวานั่นมีห้าอุ้มอ่ะเดี๋ยวนี้มีห้าอุ้มหนึ่งวันในอ่านปากเงอปลาเนี่ยนะปลาในเซ็งกับอ่านปากตัวเอายางยางใส่ในในอุ้มลงลงเหี่ยวก็ปิกผาไว้ตั้งในมีฐานไผ่นั่นฐานนั่นเป็นฐานต้นหมักแก้งค่ะเป็นเผาหมักแก้งเฮ็ดฐานเพราะเป็นฐานไม้ต่างเมียวได้มันเหม็นค่ะมันเหม็นก้อนแต่พอเป็นต้นหมักแก้งในเอาเฮ็ดฐานในมันมีอายสังค่ะแล้วก็ปลาก็มันลำค่ะแต่เหลืองจึงเงินไว้มันจึงเป็นสามินนั่นน่ะเฮ็ดจังไงหางก็หางดีด้วยก็แลบหวานไว้หางผังในขณะเดี๋ยวในอ่องอ่ะเฮ็ดขายปลาลูกยางเลยแค้นใจอ่ะเดี๋ยวในเฮินก็มีอ่ะกาก็มีอ่ะนี่ก็มีอ่ะเดี๋ยวเปนี่หมดอ่ะเป็นเจ้านั้นน่ะพ่อแม่พี่น้องเขาอันนี้ลาดนี้ลองตัวทบอีกหนึ่งของแถมว่าเหตุการณ์มักมีในซุ่มก็อย่าไปตักเสียงนะ อย่าไปลากันอย่าไปเนกันอย่าไปท่ากันแมดก็เยอะซุ่มก็เยอะเฮ็ดกว่าติ๊กติ๊กป้อเมียวหนึ่งไปอ่องเฮ็ดทางเมียวหนึ่งป้อเมียวหนึ่งไปลีเฮ็ดทางเมียวหนึ่งเมียวหนึ่งไปแม่นเฮ็ดทางเมียวหนึ่งเฮ็ดกว่าติ๊กติ๊กอ่ะเมียวตั้งกินก้นเฮาเมียวหนึ่งแม่นก็เมียวได้แม่นเมียวหนึ่งขายดีก็เมียวได้ขายดีเหมือนอย่างว่าเนี่ยนะโหลใกล้เงินคำมีกูเงาไม่ใครใกล้ก็มันมีอันนั้นนะเจ้าว่านั่นนะนะเออเมื่อในเอากันได้ก่อนแคมแล้วอะย้อนสู้เหอปอเมพี่น้องผู้ตอบมีน้องเขากูก็กูเจ้าย้อนให้อยู่ดีกินหวานเหตุการณ์ขึ้นอย่าเมื่อสูงอยู่ดีมีเงินห่างดีกึกปืนกูก็กูเจ้าเสียกำค่ะมาส่งค่ะ
พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขา